ครับคุณผู้ชม เรื่องที่มีสสเอารถไปจอดในที่จอดรถที่เขากันไว้สำหรับคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้างที่อะไรเราก็จะเห็นสัปปายสภาสถานเนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งจะมีอยู่เลยนะครับ กรณีนั้นเนี่ยสุดท้ายคือคุณเอี่ยมทองใจสดสสของพลังประชารัฐ แต่ว่าเขาอธิบายว่าเขาเนี่ยไม่ได้พิการก็จริงแต่คนขับรถของเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุขาซ้ายหัก ก็เหมือนเสมือนเป็นคนพิการอ่ะเวลาจะเปิดประตูรถเนี่ยต้องใช้พื้นที่กว้างกว่าปกติ ส่วนตัวเขาเนี่ยชราอายุ แปดสิบ กว่าแล้วไม่สะดวก ก็เลยไปจอดตรงที่คนพิการ และบอกว่าได้ขออนุญาตไปยังประธาน กรรมาธิการกิจการสภาแล้ว อันนั้นกรณีนั้นก็หายไป ปรากฏเมื่อวานนี้นักข่าวไปเจออีก มีสสไปจอดรถตรงที่คนพิการอีก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่สสฝั่งรัฐบาล เป็นสสฝ่ายค้านครับ สสพรรคเพื่อไทย ซึ่งคราวนี้เจ้าตัวเนี่ยเขาออกมาบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละ ไม่ใช่คนขับรถ ตัวเขานี่แหละ กระดูกทับเส้นเดินไม่ไหว ก็เสมือนพิการ ก็เลยมาจอดตรงนี้นะครับ โดยสสคนนี้นี่ ก็คือคุณอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม เป็นสสลพบุรีพรรคเพื่อไทยครับ ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเป็นคนที่เอารถยนต์ไปจอดในช่องคนพิการ ซึ่งอยู่ใกล้กับลิฟต์ชั้น บี สอง ของอาคารรัฐสภา เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยกระดูกทับเส้นที่ขาขวาเดินไม่ไหวมีอาการปวด แล้วก็ขับรถเองด้วย อย่างเวลาไปสนามบินก็ต้องใช้รถเข็น ส่วนเรื่องที่จอดรถคนพิการถ้าหากว่าอาการแบบนี้ไม่สามารถจอดได้ไม่ถือว่าพิการ ขอให้เจ้าหน้าที่มาแจ้งด้วย ถ้าเจ้าหน้าที่มาแจ้งก็จะไม่เอารถมาจอดอีก ทีนี้ผู้สื่อข่าวสภาเนี่ยรายงานว่า ตรงที่จอดรถคนพิการตรงใกล้กับประตูลิฟต์ชั้น บี สอง นี่ มีรถมาจอดบ่อยมาก เจ้าหน้าที่เตือนแล้วเตือนอีกว่าให้ไปจอดตรงอื่น เพราะคุณไม่ใช่คนพิการ แต่ก็ยังเจอคนเอารถมาจอดฝ่าฝืนอยู่เป็นประจำ ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนที่มาจอดก็ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่เตือนแล้วไม่ทำก็ทำให้เจ้าหน้าที่เขาก็คงจะลำบากใจนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ